สวัสดีครับผมพระบ้านๆทั่วๆไปนะครับ ช่องยอดนิยมนะครับพระเก่าๆโบราณหลากหลายชนิดนะครับ นำมาเสนอทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจรายการไหนเบอร์โทรใต้คลิปแอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับ หรือไปชมช่องหลักนะครับ อี พี ที่หกร้อยห้าสิบหกครับ แขกพระเครื่องนะครับ ท่านจะได้พบรายการพระชุดนี้ทั้งชุดนะครับ สวยงามนะครับพระบูชายุคสมัยรัตนะอายุหลายร้อยปีนะครับ ปางไสยาสโบราณครับพระสมเด็จ เนื้อเมฆสิทธิ์โบราณนะครับพระกิ่ง เก่านะครับพระยอดขุนพลสนิมแดงลพบุรีครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งปวเรศนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ พร้อมกับรายการพระเครื่องเก่าๆนะครับหลากหลายรายการนะครับ พระล่วงสนิมแดงนะครับพระล่วงนั่งลพบุรีนะครับ พระสมเด็จเก่ามากๆครับเหรียญหลวงพ่อพรหมเหรียญหลวง เหรียญพ่อท่านเขียวเหรียญหลวงปู่พุ่มวัดบางโคนอกนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ